คือมันเป็นน้ำมันเนาะ เดี๋ยวพอมันโดนอากาศน้ำมันก็ น้ำมันก็ระเหยไปแล้ว โอ้ยนี่สิ โอ้ยมันกรอบมากอ่ะ อุ้ย กรอบมากเลยอ่ะ นี่ไง นี่ มาค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาทำ อ้วนบอกว่าฉันอยากจะกินแหนมทอด แต่ว่า แหนมทอดเราจะต้องหมักไหมคะ เราโหจอดมาอีกแล้ว เราก็เลย เราก็เลยไม่ได้ทำนะคะ มันต้องหมักวันสองวัน เราก็เลยจะมาทำตัวนี้ให้นะคะนี่ อันนี้มาดามว่าจะทำอย่างฟาดนะคะ อย่าง อย่างแผ่นกลมนะคะ นี่ อันนี้ก็หมักได้สองชั่วโมงแล้วล่ะ หมักนานแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องมานวดอีกทีนะ มือ มือเจ็บด้วยนะคะ โอเคมาค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราล้างหมดแล้วนะ ตอนนี้เราจะมาผสมพริกแกงก่อน พริกแกงก่อน เราจะใช้พริกแกง อันนี้ อันนี้ก็อยู่คงจะอยู่ที่ประมาณที่สองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็จะใส่ เราจะคำนวณอย่างนี้นะคะ ถ้าหมูผักรวมกันสองโล เราจะใส่เครื่องปรุงจะอยู่ที่ประมาณหกช้อนนะคะ อะไรก็แล้วแต่ความเค็มความ ความเค็มนะคะ จะอยู่ประมาณที่หกช้อน แต่เนี่ยเราหมูกับข้าวแล้วก็ผักเรา อยู่ที่โลกว่า เราจะใส่ไปแค่สามช้อนนะคะ
นอกบ้านอีกสองตัวนะคะ
แต่ว่าเราจะใส่ไปสองช้อนก่อนนะคะ กันพลาด
ช้อนจะอยู่ที่
อันนี้คือสองช้อนโต๊ะนะคะ
เก็บเลยค่ะ แล้วเราก็จะใส่หมูลงไปนะคะ คราวนี้เราจะใส่ผักนะคะ เพราะว่าแฟนเราเขาไม่กินผัก เราก็เลยจะต้องใส่ผักนะคะ แล้วเราใส่ผักเราก็จะต้องใส่ถุงมือขยำนะคะ นี่เป็นข้าวเย็นนะคะ ข้าวเย็น
เมื่อกี้มาดามชิมแล้วมันไม่ มันไม่เค็มนะคะ เดี๋ยวมาดามจะใส่ นี่นะคะ เกลืออีกหนึ่งช้อนชา คือมันเค็มแล้วล่ะ แต่ว่ามัน มันยังไม่ ไม่ ไม่หนักแน่น แล้วก็ ใส่น้ำตาลไปอีก อันนี้คือแป้งนะคะ ก่อนที่เราจะจับมัน เราจะต้อง เอามือชุบน้ำนะคะ ถ้าเราไม่เอามือชุบน้ำ ถ้าเราไม่เอามือชุบน้ำ แป้งมันจะ แป้งมันจะติดนะคะ เราต้อง แมวก็กวน คือเนี่ยถ้าทำอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็ต้องรอแต่ถ้าเราใช้ปาดอะ เราทำเสร็จเราก็ห่อไปเลยประมาณเนี้ยอืมสำหรับมาดามนะแต่คนอื่นอะมาดามก็ไม่รู้หรอก อุ้ยร้อน จอร์ด เราจะเอาเล็กๆเนาะ แอนแอนโอ้ยร้อน เวลาวางนะคะจะต้องฟั่มนะคะ เอาด้านเอาด้านบนลงเอาด้านล่างลงนะมันจะติดกัน นี่นะคะได้สี่สิบชิ้นพอดีเลยนะคะนี่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาห่อกันนะคะ แอนแอนมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะมันก็จะหนา เราก็พอมันเย็นแล้วเราก็สามารถซ้อนกันได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องทาแป้งนะคะ เพราะว่า เอาด้านนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องทาแป้งนะคะ นี่ แต่ว่าเอออย่างนี้มันอย่างนี้มันดีกว่านะคะเพราะว่าเออ แป้งมันหนาเนาะ แอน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 เห็นไหมเนี่ย สวยงามอ่ะแป้งมันก็จะหนากว่าอย่างปาดนะคะ อย่างฟาดเนี่ยแป้งก็จะหนากว่าอย่างปาดเยอะ เราจะเอาด้านเราจะเอาด้านนี้ไว้ข้างในนะคะ อันนี้มาดามใช้แป้งสาลีอย่างเดียวนะคะไม่ได้ใช้ได้ใช้อ๋อมาดามใช้แป้งสาลีกับแป้งข้าวเจ้านะคะสูตรนี้ อันนี้ใช้แป้งสาลีกับแป้งข้าวเจ้านะคะ ถ้าแป้งข้าวเจ้าอ่า แป้งข้าวเจ้าเวลาทอดมันก็จะ นึกถึงนึกถึงอารมณ์กล้วยแขกนะคะเวลาทอดมันก็จะประมาณนั้นนะคะ แป้งข้าวเจ้า แต่ที่มาดามไม่ค่อยได้ใช้เพราะแป้งข้าวเจ้ามันไม่ค่อยมีนะคะ นะจอดเข้าเข้าออกออก แอนแอนนี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ โอ้ย มาดามมองไม่เห็นจริงเลย แอนแอนน่ารักอ่ะน่ารักเหมือนมาดามเลย นี่ อันนี้คือแผ่นแรกนะคะ แผ่นแรกไม่สวยเลย มันก็มันก็ไม่ติดกันหรอกค่ะ ไม่ต้องทาแป้งนะคะ ทำเสร็จแล้ว สมมุติว่าเราปาดอย่างนี้นะคะ เวลาเราแงะออก ให้เราคว่ำมันอย่างนี้นะคะ เนี่ย ให้เราคว่ำลงมาอย่างนี้นะคะ คว่ำซ้อนๆ แต่ถ้าเราเราแงะอย่างนี้ และเราวางอย่างนี้นะคะ แผ่นต่อไปมันมัน มันก็จะติด แต่ถ้าเราวางอย่างนี้นะคะ กว่าอันนี้จะแห้ง อันนี้ก็แห้ง มันซ้อนกันมันก็จะไม่ติดนะคะ แต่ถ้ามันร้อนกับร้อนมันก็จะติด แต่พอ ว้าว ภูมิใจมากเลยอะ ภูมิใจที่ได้กินนะคะ เพราะเมื่อกี้ชิมไปแล้วสองอันอร่อย ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ ไม่ต้องทำตามมาดามนะคะ คือมาดามเป็นคนกิน แบบนี้นะคะ อาจจะกินเค็มไป อาจจะกินรสจัดอะไรประมาณนี้ เพื่อนๆก็ไปไปปรับดูนะคะ อันนี้คือแค่ อ่าไม่ได้มาสอนทำอาหารนะคะ เป็นไอเดียมาแชร์กันว่าเฮ้ย แต่ละคนอยู่แต่ละประเทศทำกินกันแบบไหนอะไรประมาณนี้ คือมาดามอยู่ฟิจิมาดามก็ทำแบบนี้เพราะว่า ประเทศนี้มันไม่มีขายนะคะ มันไม่มีอะไรจะขายเลย มันมีนานๆจะมีทีแล้วก็แพงมากนะคะ ของที่นี่แพงกว่าฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็แพงกว่าออสเตรเลียด้วย แต่ว่าค่าแต่ว่าค่าแรงถูกกว่านะคะ ค่าแรงค่าแรงเขาได้เท่าบ้านเรานะคะสามร้อยอ่ะ โอ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักเหมือนมาดามเลยอ่ะ ดูสิ นี่อุ้ย นี่ไง มาดามกลืนน้ำลาย